ใครทำอะไรอ่ะฟองทำอะไรอ่ะมาดูเลยฟองเฮ้ยฟ้องครูนะนายยุ่งอะไรด้วยอ่ะเธอทำอะไรไม่ดีในโรงเรียนหน่าเราเป็นสภาพน้อเว้ยฟ้องครูนะว่านายดูเถิดอะผ่อนผอดผ่อดนายดูผ่อนด่าเราฟ้องครูนะเว้ยเอาไปยื้อทั้งกิจการเลยมันยุ่งต้องร้องเลยอะไรด้วยอ่ะมันมีกฎนะเธอรู้ไหมไม่ดีต่อสุขภาพผีดกฎหมายด้วย ได้ได้ไดงตัวไว้ลงตัวไว้ลงตัวไว้นายเปฟ้องครูว่านายดุดฟ้องนี่ฟ้องที่หลักฐานนะูแม่งเลยแม่งดูดผัดใน้องเรียนผัดเผิออะไรก็ไม่รู้นี่ก็ไม่ถูกเอามาโรงเรียนทำบ้าอะไรดูดฉบ้าโน้มไปเ่ากงจะไปเรียนอะไรอ่ะวันนี้คอวันนี้เราไปเจอคนที่มันแบบว่าดุดเผิดในห้องน้ำาอ้เฮ้ย ơi lại rồi lại lo lại rồi lại rồi lại rồi lại จะเจ็บปะเมันจะไปฟ้องคู่ไปไปกับเราไหมใช่ไม่มีไงเจออีกรอบเนาะเราจะต่อยมันกลับเลยแม่คนนี้ก็ยิงอันนเมื่อกี้จะต่อยใครวะแปดครับพี่ไม่รู้แหละผมจะไปฟ้องคู่พี่ดูผ่อนยังไงผมก็ยิงยืนยันคำเดิมมีกลัวเว้ยเอาดีแน่จริงก็ฟ้องดิฟ้องเลยยิ้มเลยของในมือพี่อ่ะโดนผมเผาแนั่นไอ ไปเลยผมจะไปฟ้องครูไปเพื่อนไปฟ้องครูฟ้องครูอาจารย์ใหญ่ต่อใจก่อผู้ชานัแต่ว่าผมมาเจอผู้ชายคนหนึ่งหนังจปนนักดกันที่นายรบดบอดะครับทำแบบไม่ดีก็ด้วยแบบเขาอ่ะดูผิดอยู่ก็เข้าไปเตือนแล้วแบบเขาบอกมายุ่งอะไรเขาก็ด่าผมด่าผมแล้วแบบเขาบอกเดี๋ยวเจออีกรอบโดนแม่แล้วพอเนื้อเพื่อนอยู่อะคบแล้วเขาก็แบบ บอกว่าไหนวะ<ม>ใครมันเก่งวะแล้วเขาก็ผลักผมเขาก็ทำรุมก็ทำจำเร้าผมก็เพืเ่อนอะเจ็บไปหมดเลยเขาต่อยเพื่อนผมด้วยโดน,น,นจุ๊บโดนต่อยอาจารย์เนี่ยเราจะจัดการยังไงอะ่ะอาจารย์ได้ยินชื่อนอนรับบดีมาเยอะละถึงบอกถึงบอกว่าเป็นอรราชญากรเลยใช่ไหมพ่อแม่มันเหงาจาจัดการไม่ได้หรอกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวอาจารย์จะเรียกผู้ปกครองมาคุย ใคือหมายว่านอนรักก็ดีอ่ะเขากลัวแม่ตัวเองกลัวแม่หรอแม่มาดูหรอเขาเขาเป็นเด็กที่อ่ะแม่มากเพอะไรแค่ขนาดนี้แม่จะต่อเหรอครับเดี๋ยวอาจารย์เราไปคุยกับแม่เขาด้วยนะมาเทให้ลูกไปทําแผลที่พ่อพยาบาลนั่นค่ะสวัสดีค่ะคุณแม่สวัสดีค่ะลูกคุณวันนี้นะคะที่เรียกคุณแม่กับน้องนอนรักไปดีมาค่ะเพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลยเนาะมันก็เป็นเรื่องที่จ่ายหนู กดังมากแล้วคนเรียนรู้หมดแต่ก็เรงเรียนเราก็ได้เสียชื่อไปนิดหน่อยด้วยจากการออกข่าวเียนแบบทั้งทะเลาแล้วก็น้องก็ได้แบบมีจิตใจบอกชั้งไปอือโอ้แห่น้องใหญ่มากขอโทษเพื่อนยังไงคะดีดี เอ้มไดอ่หนการดเาได้ของตามมานั <Lock> er. ่ขอไหมไม่ใช่ครับนขอใของไอติมมัน้าวดาผมเห็นดูดูีเียี่ไอติมนี่ไม่ตงผมจริงแม่คิดว่าไงคะแม่ขอดูคิ่หนคแมให้มันดูเลยคุณ นบายเองแต่ไม่เห็นฮึโอ้จำเนี่ยหลักฐายก็มีมิโซะอีกใชครับมันไม่ไดของผมแม่ทำงาคนเดียวเลยทำไมไม่เห็นผมก็ไม่นีหรอกอแล้วจะให้มันดูหอยาด

มาทำไมแน่เราขอโทษนะเราปล่อยนายเราว่านายนายด้วยขอโทษนายจะเลิกหรือเปล่าเราเลิกแน่นอนเราขอโทษเลิกกับนายสองคนไม่ได้ ดอกเล่นเราจะได้ทั้งสองงานเราจะลด้ทำง,งานทีอ,อื่นเราจะได้พิจางมท่แม่ต้องมาขอโทษคุณครูแม่ด้วยนะใ่แมขอโทษแม่ด้วยใช่ขอพิจารจันแล้วจันเย้